สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้วันที่ สิบแปด นะคะ สิบแปด กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ค่ะ <laughs> พ่อเช้านี้พ่อกินขนมกับนม นมเปี๊ยะกับนม แต่ขนมเปี๊ยะมันแข็งพ่อกินไม่หมด ขนมเปี๊ยะมันแข็งพ่อกินไม่หมด เปี๊ยะไส้ฟัก <laughs> เออพ่อไม่กินแล้วใช่ไหมขนมเปี๊ยะ
อืม
มันแข็ง ดูทีวีนะคะ จะได้ยินเสียงทีวีนะคะ
อืม อืม
เลือดดูทีวี <laughs> เอาเลยจ้ะ โอ้โอนตินหมดแก้วแล้ว ไหน ชูสองนิ้วหน่อย เออเช็ดปากเยอะเก่งเก่งเก่งเดี๋ยวไปดูแม่ไหมว่าแม่ทำอะไร เดี๋ยวไปดูแม่กันนะแม่ทำอะไร
อืม
แป๊บนึงเดี๋ยวมา
อืม
<laughs> ไปดูแม่ทำอะไร อุ้ยมืดอ่ะ มืดอ่ะ แม่จ๋า อายากินกาแฟอ่ะ แม่กินกาแฟอยู่ เอ้ย เมื่อกี้พ่อกินโอวัลตินแล้วแต่ว่ากินขนมเปี๊ยะได้นิดเดียวเอง เขาบอกมันแข็ง
อืม
โอ้ กาแฟใส่น้ำแข็ง
มัน
กาแฟใส่น้ำแข็งอ่ะ
กาแฟเย็น
เออ กาแฟเย็น อ๋อ กาแฟเย็น
เอาน้ำแข็งมาใส่
นี่นี่นี่ น้ำแข็งก้อนเบ้อเร่อเลย
<laughs> ไม่สวยเลยไม่ใส่แว่น
สวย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 
แว่นไม่ใส่ไม่รู้ไปไหน
สวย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  นี่ไง นี่แว่นแว่นแว่นตานี่ไง แม่กินกาแฟเย็น ชงกาแฟแล้วก็น้ำแข็งใส่ก้อนเบ้อเลย เอาวางมินมินเดี๋ยวตกนะพ่อ อุ๊ยอุ๊ยอุ๊ยปกกระเด้งปกกระเด้ง อืม สวัสดีค่ะ